หอดตอนไหนคือกันเพราะว่าตอนนี้คือจริงๆอ่ะแอนต้องแอนต้องออกจากบ้านสองทุ่มก็คือนัดกันกับรถตู้เนี่ยคือสองทุ่มก็คือต้องเสร็จแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปที่นู่นก็สามทุ่มพอดีใช่ไหมคะ standby รออีกชั่วโมงหนึ่งแต่เนี่ยคือหนูยังไม่ได้แต่งหน้าเพราะหนูเห็นหน้างานอ่ะมันมันท่วมเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ไขยังไงทัน
ยาย
บ้านก็ตกค่ะตอนนี้
กระเทือมอยู่ไหนยาย
อยู่รังสิตตอนนี้ก็ยังตกปทุมเนี่ยค่ะ บางทีก็ตกลมก็แรง ใครมาเงียบเลยเหรอ กลัวเหรอเขิน น้าบอสไงน้าบอสกับน้าเจไงน้าเจที่ซื้อรองเท้าให้อ่ะ จำได้ไหม
นี่มามานี่มามานี่มาใครร้องเพลงเมื่อตอนกลางวัน
เพื่อนอยู่ตรงที่แอนไปเล่น
อย่าออกไปนะลูกอย่าออกไปไม่เอาฝนตก
ใช่
ไปเลยไปนู่นไปนู่นเลย
ใครร้องเพลง
ฝนมันตกค่ะ
ร้องเพลงไหมคะ
ยายทำอาหารอยู่
ลงรองพื้นได้ครึ่งหน้า
ไปยาย ยายจะทำอาหารไปเลยไปข้างนอกยายจะต้มกุ้งให้อยู่ปะ
ก็เลยแบบเดี๋ยว ทุกคนก็อยู่ที่นี่หมดช่างเชิงอยู่ที่นี่หมด
ยายจะต้มกุ้ง
มานี้เลย
ไปอยู่กับแม่นะคะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปยายทำอาหารให้ก่อน
กินอะไร
มาเลย
ข้าวต้ม
มันเป็นเรื่อง อะไรที่กำหนดไม่ได้ค่ะ
ไหนมาดูสิ
อันนี้อะไรเอ่ย
กางเต็นท์ กางเต็นท์แล้วมาดูสิอะไร
อืม
มากางเต็นท์ดีกว่า
เล่นเลย เล่น
ไม่เคยเห็นตะการเลย
เอ้ ย
นี่
เดี๋ยวมาขั้นกาเขา โดนโดนเห็น
เอาอะไรใส่ เอาอะไรใส่
เอาอีฟิวลูกมานั่งที่สู
อืม
เอา พี่ท้าตื่นแล้วนะ
ตกใจ
อ่ะ น้องน้องน้องอะไร
พี่อะไรนะ
น้องนอนอยู่นี่
เออถ้า
น้องหลับ
ซื้ออย่างก่อนครับ
น้องหลับ อันนี้คือ
บัวผัน น้องชื่ออะไรเนี่ยฮะ น้องชื่ออะไรนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
บูละ
น้องชื่อบูรพา